เมื่อรวบรวมใจความแล้ว เทศตัวสติเป็นใหญ่ ในที่ใดทั้งหมด ที่ ในพระไตรปิฎกท่านแสดงไว้ที่ใดทั้งหมด รวมความลงสติตัวเดียวเราก็เคยพูดอยู่ ไม่มีสติสตัง เคยพูดกันอยู่ ทำอะไรบางครั้งก็คือ สติกับปัญญา มันมาด้วยกัน ทีนี้แต่ทางพุทธศาสนาเมื่อรวมแล้ว เอาสติเป็นใหญ่ เพราะฉะนั้นทุกคน เมื่อฝึกฝนอบรม สมาธิภาวนา คืออบรมศาสนา อย่าลืมตัวสติตอนนั้นอย่าลืมสตินั้นให้ตั้งมั่น สตินั้นให้พร้อมอยู่เสมอทุกเมื่อ เมื่อสติพร้อมอยู่เสมอแล้วตัวปัญญาเกิดจากสตินั่นแหละ ปัญญาคืออะไร คือรู้ตัว เห็นตัวอยู่ทุกเมื่อ คิดดีคิดชั่วหยาบละเอียดเห็นตัวอยู่ทุกเมื่อ อันนั้นแหละปัญญา ปัญญาที่กว้างขวางไม่จะ กว้างไปสักเท่าไหร่ก็ดี ก็มารวมอยู่ที่ ตัวสติตัวนั้น ถ้าสติไม่มีแต่แล้ว ปัญญาก็จะไม่เกิดเกิดก็ไม่รู้ ปัญญานั่นคือสิ่งสารพัดทั้งปวงหมด ที่มากระทบจิตเกิดความรู้สึกขึ้นนั่นตัวปัญญา ถ้าหากสติไม่มีแต่แล้วรู้สึกขึ้นก็ไม่รู้ตัว ไม่ทราบว่าอะไรต่ออะไร แค่ไม่รู้สึกตัว สตินี่จึงเป็น หลักสำคัญ เมื่อพระพุทธเจ้าเทศนาสงสาวกทั้งหลายฟัง เทศถึงที่สุด คือว่า พระที่มาฟังเทศพระพุทธเจ้า เทศถึงที่สุด คือหมายความถึงมรรคผลนิพพานที่สุด ก็คือสติตัวนี้แหละ แต่หากว่าผู้ทำนั่นน่ะ จะถึงหรือไม่ถึง นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง จึงเทศนาว่า เทศนาให้ฟังว่า เทศถึงที่สุดแล้ว หมดเท่านี้เรื่องศาสนา ตัวที่ดีตัวแล้วก็หมดเท่านั้น ที่จะ เป็นไปได้ ยากละเอียดเท่าไหร่ก็ มันอยู่ที่ตัวของเรา อย่างเราตั้งสติกำหนดกายของเรา พิจารณาอยู่แน่วแน่สติแน่วแน่นั้น ไม่ต้องพูดถึงเรื่องจิตก่อนนะพูดถึงเรื่องกายแล้วกัน พิจารณากายนี้จนเห็นกายสักแต่ว่ากาย ไม่ใช่สัตว์ตัวตนบุคคลเราเขา คำที่ว่าไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่ตัวตน หรือบุคคลเราเขานั่นน่ะ อำนาจสติตัวเดียว สติแน่วแน่ลงไปแล้วพิจารณาลงไป ไม่ให้ไปที่อื่น ไม่ใช่สัตว์จริงๆไม่ใช่ตัวตนจริงๆแล้วเขาใช่ทั้งหมดไม่ใช่ทั้งนั้น เป็นสภาวะอันหนึ่ง ซึ่งเกิดมาซึ่ง ก่อขึ้นมาแล้วสลายไป ก่อเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาแล้วก็สลายไป ไม่มีอะไรเหลือหรอก คนเราหรือสัตว์ทั้งปวงหมด ก็เหมือนกัน ไม่มีสาระอะไรเลย เพียงเกิดขึ้นมา ทนทุกข์ทรมานอยู่ชั่วคู่ขณะหนึ่ง แล้วก็ดับสลายไป สลายไปสู่สภาพเดิมของมัน คือดินน้ำไฟลม ตัวของเราเนี่ยก็มาจากดินน้ำไฟลมสลายไปก็เป็นดินน้ำไฟลม เท่านั้น หมดเรื่อง ใครจะทำอะไรใครจะเป็นอะไรก็เป็นเถอะ ถ้าก็สลายไปเท่าเก่า มันสลายไปอย่างนั้นแล้ว มันจะเป็นอะไรแล้วครับ ไม่ใช่สัตว์ สัตว์ก็ไม่ใช่ มันเป็นอยู่อย่างนั้น บุคคลตัวตนแล้วเขาก็ไม่ใช่อะไรทั้งหมดไม่ใช่ทั้งนั้น มันเป็นสภาวะอันหนึ่งของมันต่างหาก ที่เกิดขึ้นมาที่เรียกว่าแขนขา หูตาจมูกลิ้นกาย อันนั้นสมมติบัญญัติ เลยติดสมมติบัญญัติเหล่านี้แหละ จึงไม่เห็นสภาวะ เมื่อละสมมติบัญญัติเหล่านี้แล้วจะเห็นสภาวะเป็นขึ้นมาแล้วก็สลายไปอย่าง นั่นจึงว่าไม่ใช่สัตว์ตัวตนบุคคลของเขา ท่านพูดถึงตอนนี้ ถึงวิปัสสนา เรียกว่าวิปัสสนา แต่คราวนี้คนที่จะเห็นเช่นนั้น ไม่เหมือนกัน จะเห็นจริงลงอย่างนั้น หรือไม่อยู่ที่สติ ถ้าสติเราแก่กล้า ยังจริงเข้าไปกว่านั้นอีก เห็นเฉพาะส่วนตัว พูดไม่ถูก บอกไม่ได้ ของนั้นไปจักไม่ใช่ของตนเอง ที่สมมติบัญญัตินั้น เป็นแต่เผินๆเวทนา ความเสวยทุกข์สุขต่างๆ อะไรเป็นคนเสวย กายไม่ใช่สุขทุกข์ แท้ที่จริงคือใจ เป็นคนทุกข์คนสุข ใจคนเดียวเท่านั้น ถ้าไม่มีใจแล้ว คนตายไม่รู้สึกอะไรหรอก ถ้ามีใจแล้วก็รู้สึก ใจตัวนั้นเนี่ยเป็นคนเสวยสุขเสวยทุกข์ ดีชั่วหยาบละเอียด อยู่ที่ใจอย่างนั้น ใจก็เช่นเดียวกัน เสวยแล้วก็ เกิดขึ้นมาเสวยดับไปเสวยขึ้นมาอันนี้อันนี้แล้วก็ดับไปอันอื่นก็มาเสวยใหม่อีก เกิดดับเกิดดับอย่างนั้นเดียวตลอดเวลา ความเสวยอันนั้น ดับไปเป็นอะไร ไม่ทราบเป็นอะไรหายไปไหนทราบ อย่างสมมติแต่เดี๋ยวนี้แหละ ความเมื่อยความหิวความโหย ความกระหายอยากน้ำ เจ็บมึนต่างๆหรือความทุกข์ต่างๆที่เป็นมาแล้ว มันไปไหน เวลานี้ไปไหน มันไม่มีเวลานี้ มันเกิดมาแล้วดับไปแล้วแต่โน่นแต่นะแต่เมื่อวานเมื่อคืนเนี่ยคุณ เกิดมาแล้วก็ดับไปแต่คุณ ก่อนจะมานี่ก็เกิดมาแล้วก็ดับไป อยู่เดียวขณะนี้ ความสุขความทุกข์หรือ อะไรต่างๆเกิดขึ้นมาเดี๋ยวนี้ เสวยแล้วก็ดับไปดับไปไปไหนครับ ไม่ทราบ ตัวใจตัวนั้นเป็นของ ยึด มันเป็นค่อยเกิดขึ้นมาถ้าใจตอนนั้นไม่ยึดไม่เกิด นั่นจึงว่า ไม่ใช่สัตว์ตัวตนบุคคลเราเขาไม่มีตนมีตัวเลย เวทนา หาสาระไม่ได้ จิตคราวนี้ ว่าถึงเรื่องจิต ถ้ามีตัวมีตนอีกเลย ความคิดความนึกเรียกว่าจิต คิดนึกสงสัยในที่ต่างๆ ปรุงแต่งนั้นในต่างๆเรียกว่าจิต คิดนึกปรุงแต่งไม่มีตนมีตัว แต่ปรากฏเกิดขึ้นภายในบอกใครก็ไม่ได้ รู้ด้วยใจของตนเอง คิดมากคิดน้อยคิดหยาบคิดละเอียด จะคิดในที่ใดๆปรุงหมดปรุงแต่งในที่ใดปรุงหมด มันปรุงไว้จากไหน มันปรุงจากความยึด ความถือ มันหายไปอยู่ไหนไปตั้งอยู่ไหน ไม่มีที่ตั้ง มันก็หายไปหายหายวับลงไปในนั้นนะ จิตตรงนั้น มันหายไปไม่มีเลย มันทั้งมีอยู่นั่นแหละ แต่มันปรากฏ คือมันไม่ไป ยึด เพียงว่าจิตนั่นน่ะเป็นอาการของใจ ใจยังมีตัวหนึ่งอยู่ เป็นประธานอยู่ ถ้าไม่มีประธานเสร็จแล้วมันก็ไม่มีกิริยา ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีประธาน คือตัวใจ ผู้รู้สึก ตัวใจ แต่ว่าไม่คิดไม่นึกจะมีความรู้สึกคือใจ คิดนึกเป็นอาการของจิต เพราะฉะนั้น จิตนี่แหละคิดนึกแล้วก็หายไป เกิดขึ้นมาหายไปหายไปไม่มีแก่นมีสาร ไม่มีที่ตั้ง อยู่ไหนก็ได้ จึงว่าไม่ใช่สัตว์ตัวตนบุคคลแล้วเขาจะเรียกว่าสัตว์ก็ไม่ใช่ ตัวตนหรือตนอะไรก็ไม่ใช่ เพราะตนก็ไม่มี เพราะไม่มีก็มี มีเพราะความถือความยึดความถือไม่มีความไม่ยึดไม่ถือ จึงว่าไม่ใช่ตัวตนบุคคลแล้วเขาใครก็ไม่ใช่คนน้องคนนี้ก็ไม่ใช่ อะไรทั้งหมดไม่ถูกไม่ใช่ทั้งนั้น แต่หากมีอยู่ อันนั้นเรียกว่า จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน เป็น ปัญญาวิปัสสนาส่วนหนึ่ง ข้อที่สาม รวบรวมทั้งเวททั้งกายทั้งเวทนาทั้งจิต ทั้งสามอย่างนี้แหละ อย่างที่อธิบายมาแล้วนะ เรียกว่าธรรม ไม่ได้เป็นตนเป็นตัวเลย แค่ว่าเป็นตัวคือกายนี่ก็เป็นตัวเพราะความไปถือเอา เวทนาจิตก็เป็นตัวเพราะความไปถือเอา แล้วก็สลายดับไป อันนั้นเป็นธรรมะ นั่นเรียกว่าธรรม ท่านจะบอกว่าธรรมนี่เป็นอนัตตา เป็นของไม่เที่ยง เป็นอนัตตาสพเพธัมมาอนัตตา หาสาระไม่ได้ อนัตตาให้เข้าใจ ของมีแต่ว่าไม่ ของมีแต่ว่า ไม่มีสาระ คือมันเกิดดับเกิดดับอย่างอธิบายมาแล้ว เรียกว่าอนัตตา ไม่ใช่ของไม่มี ของไม่มีจะเรียกอนัตตาได้ยังไง มันต้องมีสิ มีแล้วล่ะจึง จึงเรียกมันไม่มีสาระจึงเรียกว่าอนัตตา ธรรมะตอนนี้ เป็นของลึกซึ้งละเอียดหน่อย แต่หากว่าเราตั้งใจ พิจารณา ตามในที่อธิบายมานี้เขาไม่ละเอียดไม่ลึกซึ้งอะไร จึงให้ตั้งสติตัวเดียวนี่แหละ สติปัฏฐานตัวเดียวนี่แหละ กำหนดกายกำหนดเวทนากำหนดจิตธรรม อยู่ไหนอยู่ไหนก็เอาเถอะ ถ้ามีสติอยู่แล้ว เป็นว่าใช้ได้ สติตัวหนึ่ง จิตตัวหนึ่ง สตินั่นเป็นผู้รู้ตัว รู้สึกอยู่เสมอ รู้สึกเนี่ยรู้รู้สึกอะไร รู้สึก ความคิดความนึกนะ จิตนั่นแหละรู้สึกจิตนั่นแหละ ถ้ารู้สึกอยู่อย่างนี้แล้ว เป็นอันว่าภาวนาอยู่ตลอดเวลายืนเดินนั่งนอนอิริยาบถใดๆของหมด ไม่ขาดภาวจากภาวนา ภาวนาก็ไม่ใช่อื่นไกลอะไรหรอก คืออบรมใจ สติอบรมสตินั่นเอง สติให้เห็นใจนั่นเอง ภาวนาไม่ใช่ ไปนอกฟ้าเหนือไอ้นอกฟ้านอกแผ่นดินที่ไหนหรอก ภาวนาทุ่งนี้แหละ ทั้งกายเทวดาจิตธรรมนี่แหละ ให้เห็น สติให้รู้ตัวจิตนี่แหละ ทุกอิริยาบถ ไม่มีเวลา บางคนบอกว่าไม่มีเวลา จะเอาเวลาไหนกัน เราไม่เอาเวลา เวลาที่พิจารณาอยู่นั้น จะไปเอาไปไว้ที่ไหนเวลานั้น เอาไปไว้ที่ไหน เอาไปยุ่งอยู่นั่นเลยยุ่งกับสติที่คุมอยู่นั่นน่ะสิ เอาไปไว้กับการกับงานก็สตินั่นสิคุมการคุมงาน เอาไปไว้ไหน เที่ยวไม่มีเวลา ไม่มีเวลามันก็ คนเรานั่นน่ะ ถ้ามันมีเวลาก็หมายความคนตายแล้วจึงไม่มีเวลา คนยังมีอยู่ชีวิตอยู่กับเวลาแล้วที ความคิดความนึกกันนั่นน่ะที เวลานั่นสิ สติคุม เวลานั่น จะให้ สุขสบายแต่ก่อนยังค่อยภาวนา สุขสบายแล้วไม่ต้อง เลยไม่พิไม่พิจารณาอะไรมันก็ไม่เป็นภาวนาเลย มันไม่สุขไม่สบายอ่ะน่ะ มันวุ่นวายยุ่งอ่ะน่ะจึงค่อยตั้งสติพิจารณา คนเราประมาทขึ้นไป เมื่อสบายแล้ว ลืมหมด ประมาทลืมหมด ไม่คิดนึกถึงเรื่องจิต ไม่คิดถึงเรื่องจิตของเรา มันยุ่งยุ่งอยู่ โอ้ตัวยุ่งอยู่นั่นน่ะ ระลึกได้ ระลึกสติตรงนั้นได้ เอาไปตั้งไว้ตรงยุ่งนั่นน่ะ ให้เห็นความยุ่งอยู่ตลอดเวลา มันยุ่งอะไร จะให้มันเห็นอยู่ทุกเมื่อ แล้วจะรู้ต้นตอของความยุ่ง แล้วจะปลดเปลื้องความยุ่งนั้นได้ ถ้ายุ่งแล้วไม่ปลดเปลื้อง มันก็ยุ่งอยู่ล่ำไป สติ มีแต่ว่าไม่ใช้ นั้นเรียกว่าสติมีไม่ใช้ อธิบายทั้งเรื่องสติปัฏฐาน เรื่องกำหนดสติพิจารณาที่ตั้ง ของสติมีสี่สถาน คือกายเวทนาจิตธรรม ก็ยุติเพียงแค่นี้แหละ